สวัสดีตอนเย็นๆครับ วันนี้ NN Bonsai มาอัปเดต ต้นไม้ที่เรามีนะครับ บอนไซที่เรามี บอนไซที่เป็นงานที่กำลังสร้าง ต้นไม้สร้างนะครับ ไม้สร้างบอนไซของเรามีแค่ขนาดจิ๋วๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการทำงานของเรามีนิดเดียว คือหลังห้องของผมเอง ไม้ฟอกอากาศก็มีนะครับ มีมะขาม บิดเข้าลวดไว้นะครับ ไม้โครงสร้าง ขามก็มีไกลครับ ไกลนี่ก็กิ่งหนึ่งกิ่งสองมาแล้วนะครับกำลัง ทำกิ่งหลักอยู่กิ่งเมน ก็คือสร้างต้นต่อไปนะครับ ก็มีโพนะครับต่อต้นโพแล้วก็ ไกลเล็กๆไกลภูเขาสองต้นนะครับเอามาเข้าลวดไว้ เป็นไม้โครงสร้างอนาคต อันนี้ก็ไกลครับ กิ่งหนึ่งกิ่งสองตั้งยอดแล้วครับ กำลังจะทำกิ่งหลังกิ่งหน้า ก็มีโพ โพก็มีกิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วนะครับ รากของเราก็ ปิดไว้ งานสร้างรากเราก็โคนผายนะครับต้นนี้สวยนะครับ นี่คือต้นประธานเลย ต้นใหญ่สุด ก็มีนี่ ใส่ใส่เพื่อนบ้านใส่ขี้นกเรานี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไกล ไกลก็กิ่งหนึ่งกิ่งสองมาแล้วกิ่งสามกิ่งหน้ากิ่งหลังครบหมดแล้วครับ รอรายละเอียดนิดหน่อย ครับ มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ มะขามก็ เข้าลวดไปแล้ว สวย เชอรี่แคระครับ ใกล้จบแล้ว อันนี้ก็เชอรี่เหมือนกัน ครับขอบคุณครับผม